เคล็ดกายานวดาราตอนที่ 44 ดิ้นรนจากความตาย หาที่ตาย หวางซานที่ได้กลายร่างเป็นสัตว์ก็ยิ่งถูกยั่วยุได้ง่ายขึ้น ร่างกำยำนั้นจึงพุ่งเข้าไปหาหลงเฉินอย่างบ้าคลั่ง ถึงแม้ว่าหลงเฉินไม่ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเหล่าอมนุษย์สักเท่าใดนัก แต่ก็สัมผัสได้ว่าการหลอมรวมเข้ากับสัตว์มายาเฉกเช่นนั้น คงจะเพิ่มพูนพลังในการต่อสู้ขึ้นมาได้อีกไม่น้อย จนแม้แต่เขาเองยังต้องตื่นตระหนก จนไม่อาจระงับจิตใจให้สงบลงได้เลย หลังจากที่ได้ระเบิดพลังอันมหาศาลขึ้นมาได้อย่างน่าหวาดกลัว แต่ความสามารถในการต่อสู้นั้นก็ถูกลดทอนลงไปด้วยเช่นเดียวกัน หลงเฉินยังคิดว่าหากเทียบกับวัวที่บ้าคลั่งตัวหนึ่ง กับจิ้งจอกที่มีความสุขุมกว่าตัวหนึ่ง อย่างไรเสียก็ยังยากที่จะต่อกรด้วยได้ หลงเฉินทำการไหลเวียนพลังแห่งจิตวิญญาณในช่วงเวลาที่ร่างกายหวางซานเพิ่งจะเริ่มขยับเขยื้อน ทันใดนั้นเขาได้สะบัดเท้าข้างหนึ่งออกไป แล้วพุ่งเข้าสู่ท้องน้อยของหวางซาน ปึก ในขณะที่หลังเท้าของหลงเฉินกำลังจะสัมผัสเข้าไปที่ท้องน้อยของหวางซาน เขากลับถอยหนีออกไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่หวางซานระเบิดพลังออกมาอย่างบ้าคลั่งของสัตว์ประหลาด ก็แทบจะไม่มีความเกรงกลัวต่อการโจมตีใดๆของหลงเฉินอีกเลย หลงเฉินเองก็รู้สึกถึงความเย็นยะเยือกของขุมพลังแห่งความบ้าคลั่งของหวางซาน ที่ได้ปะทุออกมาด้วยความเร็วที่มากขึ้นอย่างท่วมท้น หวางซานที่กำลังถอยหนีไปก็ได้กางกรงเล็บตวัดไปที่ลำคอของหลงเฉินด้วยความเร็วที่เหนือกว่า หากหลงเฉินไม่ได้เป็นฝ่ายชิงลงมือก่อน รอคอยที่จะสวนกลับเพียงอย่างเดียว ก็คงจะไม่ได้การ อมนุษย์ผู้นี้เปลี่ยนไปด้วยระดับพลัง ความเร็ว และการตอบสนองที่เหมือนกับเป็นคนละคนกับก่อนหน้านี้ ฮูม หวางซานถูกเพลงเท้าของหลงเฉินเข้ากดดันจนถอยหลังไป เขาคำรามออกมาอย่างโมโหร้าย พลังเสียงนั้นช่างหลอกหลอนเข้าไปในโสตประสาทของผู้คนทั้งหลายอย่างถึงที่สุด ดวงตาของหมาป่าที่แสนดุร้ายตัวนั้น ได้กลายเป็นสีแดงชาดคล้ายโลหิต กำลังไหลอาบอยู่ภายใน ทันใดนั้นหวางซานได้แผ่กรงเล็บทั้ง10กวาดเข้าไปหมายจะตะปบเข้าที่ร่างของหลงเฉินอย่างรวดเร็ว หมัดทลายวายุ หลงเฉินชิงตะโกนออกไปก่อนแล้วพุ่งหมัดข้างหนึ่งออกไป ตูม คมหมัดของหลงเฉินพุ่งเข้าปะทะกับกรงเล็บแหลมคมทั้ง10จนเกิดแรงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วทั้งลานประลอง ร่างของชายหนุ่มทั้งสองลอยไถลไปกับพื้นไม้ที่แหลกลาน ไกลออกไปกหลายคืบ เป็นพลังที่แข็งแกร่งยิ่งนัก หลงเฉินสบถวาจาออกมาด้วยความเจ็บปวด คิดไม่ถึงว่าหวางซานจะมีไพ่ตายที่มีอานุภาพแห่งการทำลายล้างอย่างมหาศาลถึงเพียงนี้ อีกทั้งเจ้าบัดซบผู้นี้ก็ช่างเก็บซ่อนความลึกล้ำของพลังเอาไว้มาก จนเกินไปแล้ว เดิมทีหลงเฉินได้ใช้หมัดทลายวายุซัดหว่างซานจนลอยกระเด็นไปก่อนหน้านี้แล้วครั้งหนึ่งจนร่างกายนั้นตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่อยู่ไม่น้อยทีเดียว แต่ทว่าหลังจากที่หว่างซานได้กลายเป็นร่างคมหมัดของกระบวนท่านี้กลับไม่อาจขีดข่วนร่างกายกำยำนั้นได้เลยแม้แต่ร่องรอยเดียว หว่างซานในร่างสัตว์มายาเริ่มปะทุเพลิงโทสะขึ้นมากดดันบรรยากาศอีกครั้งทันใดนั้นเองร่างกำยำได้พุ่งตัวออกไปพร้อมกับกวัดแกว่งกรงเล็บทั้ง10แหวกผ่านกลุ่มสายลมแล้วมุ่งสู่เบื้องหน้าของหลงเฉิน หลงเฉินกัดฟันกรอดพันจุดดารากักวายุที่ใต้ฝ่าเท้าก็ได้ไหลเวียนพลังปราณทั้ง7สายทั้งหมด ทั้งมวลไปยังจุดตันเถียนอย่างกระชั้นชิด ประดุจมหาสมุทรล้นทะลักออกมาจากเขื่อนอย่างไรอย่างนั้น เขาล่วงคมหมัดขึ้นจากสีข้างไร่รำขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อเข้าประชันกับกรงเล็บแหลมคมทั้ง10ที่กำลังจ่อเข้ามา ตูมตูมตูม เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วทั้งผืนฟ้าจนเกิดวายุหมุนวนเป็นเสียงหวีดกระจายไปทุกทิศกระตุ้นโสตประสาทของผู้คนทั้งหลายให้แตกตื่นขึ้นมาคล้ายกับเสียงอสุรกายจากขุมนรก ความน่ากลัวเข้ากดดันบรรยากาศจนไม่อาจขยับเขยื้อนร่างกายที่สั่นไหวได้ สวรรค์ นี่เป็นการระดับการต่อสู้อะไรกัน ช่างน่ากลัวเกินไปแล้ว หนุ่มสาวที่ยังไม่เคยพบเจอกับการต่อสู้ที่ดุเดือดเช่นนี้มาก่อน ได้แต่เกิดอาการตกใจจนใบหน้าซีดขาวไปตามกัน แม้แต่เหล่าผู้เฒ่าที่ผ่านประสบการณ์การต่อสู้มาอย่างโชกโชน ยังไม่อาจหยุดยั้งหัวใจที่เต้นระรัวอยู่ในอกได้เลย ไม่มีผู้ใดทราบมาก่อนว่าหว่างซานจะเป็นอมนุษย์ผู้หนึ่ง ที่มีพลังทำลายล้างจนน่าหวาดกลัวได้ถึงเพียงนี้ ยิ่งไปกว่านั้นหลงเฉินที่เคยถูกขนานนามว่าเป็นผู้ไร้ประโยชน์อันดับหนึ่งแห่งจักรวรรดิ ก็มีพลังการต่อสู้ทัดเทียมกับปีศาจอย่างหว่างซานนี้ได้ ในขณะนี้เงาเล็บทั้ง10กับหมัดทลายวายุเข้าประสานงานกันจนเกิดประกายแสงสีอ่อนไปทั่วทั้งผืนฟ้า แรงระเบิดอันรุนแรงที่พัดฝุ่นควันจนคละคลุ้งไปทั่ว ก็ไม่อาจกลบความหวาดหวั่นของเซี่ยฉางเฟิงและเว่ยชางในตอนนี้ได้เลย พวกเขาไม่อาจเชื่อในสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ที่เบื้องหน้าได้เลยแม้แต่น้อย หลงเฉินที่มีขอบเขตพลังอยู่เพียงขั้นก่อรวม กลับปะทุพลังต่อสู้ที่สูสีกับสัตว์ประหลาดอย่างหว่างซานได้ ถึงเพียงนี้ช่างน่าหวาดกลัวเสียจริง แท้ที่จริงแล้วเขานั้นเป็นผู้ใดกันแน่ เซี่ยฉางเฟิงชุบเลี้ยงหว่างซานเอาไว้อย่างลับๆ เขาคัดเลือกผู้คน 1,000 คนเข้าฝึกฝนอย่างหนักหน่วงและยากลำบากจนหลงเหลือไม่ถึง10 คนเท่านั้น ที่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ และหว่างซานก็เป็นหนึ่งใน10 คนนั้น ความแข็งแกร่งของเขานั้นมากที่สุดในหมู่คนทั้ง10จึงถูกจักรวรรดิต้าเซี่ยให้ความสำคัญและเลี้ยงดูจนเกร่งกล้าขึ้นอย่างยิ่งยวด หรือจะกล่าวได้ว่าหวังซานนั้นเป็นเครื่องมือสังหารที่มีชีวิต หากไม่ใช่เพราะหลงเฉินทำให้เซี่ยฉางเฟิงและเว่ยชางมีโทสะขึ้นมามากมายอย่างนี้ พวกเขาก็คงไม่มีวันที่จะเปิดเผยความลับของเครื่องมือชิ้นนี้ออกมาอย่างแน่นอน ในขณะเดียวกันหลงเฉินที่มีพลังยุทธแค่เพียงขั้นก่อรวมระดับ7อีกทั้ง9ดารายังถูกเบิกขึ้นมาเพียงหนึ่งเท่านั้น หากจะเอ่ยถึงระดับของพลังปราณที่แท้จริงนั้น ย่อมห่างไกลจากหวางซานนับพันลี้ หากไม่ใช่เป็นเพราะกล้ามเนื้อของหลงเฉินนั้นมีความแข็งแกร่ง เช่นเดียวกันกับหวางซาน อาจจะถูกฉีกกระชากออกเป็นชิ้นส่วนไปตั้งแต่แรกแล้วก็เป็นได้ ชิ แขนของหลงเฉินถูกกรงเล็บของหวางซานเฉือนเข้ามาจนได้ ถึงแม้ว่าจะพยายามหลบเลี่ยงแล้วก็ตาม อาภรณ์ส่วนแขนขาดรุ่งริ่ง อีกทั้งยังมีสายโลหิตสาดกระเด็นออกมาหลายสาย ภาพความเจ็บปวดและสภาพที่สะบักสะบอมของหลงเฉินปรากฏอยู่ในดวงตาคู่งามของชูเหยา ความเป็นห่วงถาโถมเข้ามาในจิตใจจนแทบจะกรีดร้องออกมา หยดน้ำตาร่วงลงสู่ตักของนางขณะที่กำลังนั่งอยู่ไม่เป็นสุข หากเป็นเช่นนี้ต่อไปคงแย่แน่ หว่างซานนั้นเป็นเสมือนสัตว์มายาตัวหนึ่งไปแล้ว แม้จะอยู่ในรูปลักษณ์ของมนุษย์ แต่พลังนั้นช่างมหาศาล อีกทั้งยังมีกรงเล็บที่แหลมคมดังเหล็กกล้าอีกด้วย หลงเฉินบังเกิดความตื่นตระหนกขึ้นมาภายในจิตใจอย่างบ้าคลั่ง หากว่าไม่มีจิตวิญญาณของจักรพรรดิโอสถที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์แห่งการต่อสู้มาสถิตอยู่กับเขา ก็คงจะไม่มีชีวิตเหลือรอดมาได้จนถึงบัดนี้ ปรมาจารย์หวินฉีได้โปรดช่วยหลงเฉินด้วยเถอะ ชูเหยาอ้อนวอนด้วยน้ำตาที่ไหลอาบสองแก้ม รออีกเดี๋ยวเถอะ ปรมาจารย์หวินฉีจ้องเขม็งไปที่หลงเฉิน แท้ที่จริงแล้วภายในจิตใจของปรมาจารย์หวินฉีกลับมีความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอย่างถึงที่สุด หลงเฉินประสบผลสำเร็จในวิชาโอสถขั้นสูงที่ล้ำลึกเป็นอย่างมาก อันเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่สุดสำหรับเขา เขาเคยชี้แนะหลงเฉินว่าให้เขามุ่งเน้นใช้ความพยายามทั้งหมดในชีวิต อยู่กับการเป็นผู้หลอมโอสถเพียงเท่านั้น เพราะด้วยคุณสมบัติเช่นเขาย่อมต้องเดินในหนทางแห่งผู้หลอมโอสถได้อีกยาวไกลอย่างแน่นอน แต่มีช่วงที่ข่าวลือเรื่องพลังการต่อสู้อันโดดเด่นของหลงเฉินได้แพร่สะพัดไปทั่ว ทำให้เขาไม่อาจยอมรับได้หากหลงเฉินจะใช้พลังสมาธิทั้งหมดทุ่มเทเพื่อการฝึกฝนวิทยายุทธจนอยู่เหนือกว่าสายวิถีหลอมโอสถ ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่ลงมือมาโดยตลอด เพื่อที่จะเห็นด้วยสายตาของเขาเองถึงขีดจำกัดของหลงเฉินว่าอยู่ที่ใดกันแน่ ให้หลงเฉินประสบกับความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย และตัดสินใจเลือกเส้นทางที่แน่วแน่ด้วยตนเอง หากผ่านพ้นจากความตายได้เช่นนี้ ไม่ว่าหลงเฉินจะเลือกวิถีโอสถหรือวิถีแห่งยุทธ ต่างก็สามารถที่จะยืนอยู่จุดสูงสุดได้อย่างง่ายดาย ชิ สายโลหิตพุ่งกระฉูดออกมาจากหน้าอกของหลงเฉิน รอยข่วนจากกรงเล็บทั้ง10ประดับอยู่กลางอก ที่ถูกชโลมด้วยสีแดงชาดของโลหิตที่หลั่งไหลออกมาไม่หยุด หลงเฉิน ข้าไม่ให้เจ้าตายไปอย่างสงบเช่นนั้นหรอก ข้าบอกเจ้าแล้วว่าข้าจะค่อยๆฉีกเจ้าให้เป็นชิ้นๆเอง หว่างซานผู้นี้ได้ผ่านประสบการณ์ต่อสู้มาอย่างโชกโชน นี่เพิ่งจะเป็นการเริ่มต้นของความบ้าคลั่งเท่านั้น แต่กลับถูกหลงเฉินกดดันอยู่ไม่น้อย จนอดไม่ได้ที่จะแสดงสีหน้าเยือกเย็นขึ้นมา หลงเฉินไม่ได้กล่าววาจาใดตอบกลับไป เขาเองก็สังเกตเห็นว่าที่ร่างของหวางซานในเวลานี้ได้มีร่องรอยบาดเจ็บขึ้นมาเช่นกัน แต่ก็ยังสามารถแสดงพลังที่ว่าน่าหวาดกลัวออกมาได้อย่างต่อเนื่อง การต่อสู้ครั้งนี้เป็นไปอย่างดุเดือดและรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนกับจุดควันหอมขึ้นมา หลงเฉินค้นพบว่าสภาวะร่างกายของหวางซานมีความทนทานจนเกินมาตรฐานของมนุษย์ธรรมดาสามัญไปหลายเท่าตัวแล้ว หากเขายังปล่อยให้การต่อสู้เป็นเช่นนี้ต่อไป ก็คงไม่อาจที่จะเอาชนะหวางซานได้ หลงเฉินเหวี่ยงคมหมัดเข้าประทะกับกรงเล็บของหวางซานอีกครั้ง ตลอดทั่วทั้งร่างของเขาได้ปะทุพลังทำลายร้าง จนซัดหวางซานให้กระเด็นถอยหลังออกไปหลายคืบ หวางซานคุกเข่าที่พื้นอย่างแน่นิ่ง ไม่ได้โต้กลับมาแต่อย่างใด เขาเพียงแต่จ้องมองมาที่หลงเฉินอย่างอาฆาตมาตร้าย เสมือนสิงโตต้องการจะตะครุบเหยื่ออย่างไรอย่างนั้น ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วทั้งเขตลานประลองมายาวนาน จนเหล่าผู้คนทั้งหลายคล้ายกับลืมเลือนที่จะหายใจไปซะแล้ว เมื่อนึกขึ้นได้จึงผ่อนลมหายใจออกมาในทันที การปะทะกันของทั้งสองฝ่ายเป็นดั่งคลื่นพายุคลั่ง ในค่ำคืนที่มีฝนกระหน่ำ จนทำให้พวกเขาไม่กล้าที่จะละสายตาไปได้ เอาแต่จ้องมองการต่อสู้นั้นอย่างใจจดใจจ่อ เหล่าหญิงสาวต่างก็ได้ใช้ฝ่ามือสองข้างเกาะกุมไปที่หน้าอกฝั่งซ้ายของตัวเองอย่างแน่น เมื่อเห็นร่างของหลงเฉินชุ่มไปด้วยสายโลหิต คิดที่จะดิ้นรนจากความตายต่อไปอีกนั้นอย่างนั้นหรือ หว่างซานตวัดมือไปมาจนโลหิตของหลงเฉินที่ห่อหุ้มอยู่บนเล็บยาว3 คืบนั้น สาดกระเซ็นไปกลางอากาศ อาภรณ์บนร่างหลงเฉินหลุดลุ่ยจนไม่มีชิ้นดี เผยให้เห็นผิวหนังที่มีรอยแผลบาดลึกอยู่หลายสิบขีด สายโลหิตซึมออกมาอย่างช้าๆ ดิ้นรนจากความตายอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจะยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกนะ หลงเฉินส่ายหน้าไปมาแม้ว่าทั่วทั้งร่างจะมีบาดแผล แต่เป็นเพียงการถลอกของผิวหนังชั้นนอกเท่านั้น ทั้งที่ดูแล้วจะดูแสนสาหัสแต่กลับไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขามากมายเท่าใด การต่อสู้ในวันนี้ช่างยากลำบากอย่างถึงที่สุด หลงเฉินยกให้ศึกนี้เป็นความลำเค็ญที่สุดตั้งแต่กำเนิดเกิดมา แต่ย่อมไม่ใช่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเขาอย่างแน่นอน ขอเพียงเขาสามารถช่วงชิงโชคชะตาแห่งชีวิตกลับมาได้ หากต้องเผชิญการต่อสู้ที่คงจะดุเดือด อย่างซึ่งหน้ากันหลังจากนี้ เขาจำเป็นที่จะต้องถูกกดดันให้อยู่ในสภาวะที่เกือบจะตาย จึงจะสามารถกระตุ้นบางอย่างที่เขาต้องการขึ้นมาได้ การคิดที่จะสำเร็จในเชิงยุทธอย่างแท้จริงได้จำเป็นต้องข้ามขีดจำกัดของความเป็นความตายไปให้ได้ก่อน มีเพียงแค่ความหวาดกลัวที่มีต่อความตายเท่านั้น ที่จะสามารถทำให้คนผู้หนึ่งก้าวเดินในเส้นทางที่ยาวไกลมากขึ้น นี่เป็นชะตากรรมของยอดฝีมือที่จะเดินต่อในเส้นทางแห่งวิทยายุทธ การต่อสู้ในรอบเมื่อครู่ทำให้หลงเฉินเริ่มเข้าใกล้สภาวะแห่งความเป็นความตายแล้ว อีกทั้งยังได้ผนึกรวมกับจิตวิญญาณแห่งจักรพรรดิโอสถ ที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์การต่อสู้อีกส่วนหนึ่งด้วย ศึกครั้งนี้จะประมาทไม่ได้อีกต่อไป หากเป็นเช่นนั้นอาจจะต้องกลายเป็นซากศพได้ในทันที มีแต่สภาวะจิตใจที่สูงส่งเช่นหลงเฉินเท่านั้น ที่จะหาญกล้าพอที่จะกระทำเช่นนี้ได้ เขาเองเกิดความลำบากใจขึ้นมาไม่น้อยเช่นกัน เพียงแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาเท่านี้ ยังไม่อาจที่จะทานรับได้ แล้วจะเผชิญหน้ากับศัตรูที่ยังไม่เคยพบเห็นมาก่อนได้อย่างไรกัน เช่นนั้นจะจัดการกับสิ่งที่ทำให้ตัวเองตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ได้อย่างไรกัน และจะชำระความแค้นจากการถูกช่วงชิงทุกสิ่งไป จนต้องตกอยู่ในสภาพเช่นก่อนหน้านี้ได้อย่างไรกัน เมื่อครู่ที่หลงเฉินได้ผ่านพ้นความเป็นความตายไปหลายครั้ง ประสาทสัมผัสของเขาก็เฉียบคมมากยิ่งขึ้น สภาวะจิตใจในตอนนี้เงียบสงบกว่าที่ผ่านมา สิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้คงจะเป็นช่วงเวลาแห่งการต่อสู้ กับความเป็นความตายที่แท้จริงแล้ว เจ้าน่ะเอาแต่พูดถึงการดิ้นรนจากความตาย แต่ก็ช่างเถอะ ต่อไปข้าผู้นี้จะทำให้เจ้าได้เห็นว่าอะไรคือการดิ้นรนจากความตายของข้า ซูม ทันใดนั้นเองหลงเฉินได้ไขว้มือทั้งสองข้างเข้าหากัน เปลวเพลิงสายหนึ่งปรากฏขึ้นมาแล้วหมุนวนอย่างรุนแรง แผ่ความร้อนระอุกระจายออกไปทั่วทั้งสี่ทิศแปดด้าน ตลอดทั้งร่างของเขาถูกห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิงสีเหลืองทอง ทอเป็นประกายเจิดจ้าเอาไว้ อะไรกัน เว่ยชางถึงกับดีดตัวขึ้นจากเก้าอี้ บนใบหน้าทอสีหน้าที่มีความคิดบางอย่าง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็คิดไม่ออก พลันมือข้างหนึ่งยกขึ้นแล้วชี้ไปที่หลงเฉินด้วยอาการสั่นเทา เพลิงปราณคุ้มกาย เป็นไปได้อย่างไรกัน นอกจากเว่ยชางที่เกิดอาการแตกตื่นขึ้นมาแล้ว ยังมีปรมาจารย์หวินฉีที่มีอาการไม่ต่างกันเลยแม้แต่น้อย หลงเฉินสามารถใช้เพลิงปราณปกคลุมทั่วร่างกายได้ เพลิงปราณคุ้มกายนั้นมีเพียงระดับเดียวกันกับปรมาจารย์หวินฉีและเว่ยช้างเท่านั้น ที่จะสามารถใช้ขึ้นมาได้ กระบวนท่านี้เป็นที่ทราบกันดีตามปกติแล้วว่า จะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในขอบเขตปรมาจารย์โอสถเท่านั้น ที่จะมีพลังเพียงพอที่จะใช้ออกมาได้ ประกายแสงของเพลิงปราณนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้พลังที่ทรงอานุภาพ อีกทั้งยังต้องควบคุมพลังปราณโดยให้พลังแห่งจิตวิญญาณช่วยหนุนนำจึงจะสามารถทำได้ หากนับตามลำดับขั้นของหลงเฉินที่ยังอยู่ในระดับของผู้หลอมโอสถ และมีพลังของการฝึกยุทธแค่ขั้นก่อรวมระดับ7เท่านั้น แต่กลับใช้กระบวนท่านี้ออกมาได้ โดยส่วนมากแล้วการเป็นศิษย์หลอมโอสถผู้หนึ่ง จะต้องมีระดับพลังที่สูงกว่าขอบเขตขั้นก่อรวมถึงจะเป็นได้ หากต่ำกว่านั้นจะไม่สามารถรวมพลังเพลิงปราณขึ้นมาได้อย่างแน่นอน แต่ว่าพลังขั้นก่อรวมจนสร้างเพลิงปราณขึ้นมาได้นี้ ย่อมไม่ใช่ระดับของศิษย์หลอมโอสถเป็นแน่แท้ มีเพียงแต่ต้องหลอมโอสถที่อยู่ในระดับที่ต้องการได้ จึงจะสามารถเลื่อนขั้นจนกลายเป็นผู้หลอมโอสถ และผู้คนจำนวนมากที่เป็นผู้หลอมโอสถ ต่างก็อยู่ในระดับขั้นก่อโลหิตขึ้นไปด้วยกันทั้งสิ้น ไม่เช่นนั้นก็จะไม่มีพลังปราณเพียงพอที่จะหลอมโอสถขึ้นมาได้ มีเพียงคุณสมบัติที่สูงส่งยิ่งกว่าวิธีโอสถเท่านั้น ที่จะสามารถรวบรวมพลังสู่ขอบเขตของผู้หลอมโอสถ ได้เหมือนกับหลงเฉินและเซี่ยปายฉือที่รวมพลังปราณเพื่อใช้หลอมโอสถ ในระดับที่สองจนกลายเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่เรียกว่าผู้หลอมโอสถ หรือต่อให้มีพรสวรรค์ที่มากกว่านี้ที่อยู่ในขอบเขตขั้นก่อรวม และมีสภาวะพลังมากพอจะสร้างเพลิงปราณคุ้มกายขึ้นมาได้ ก็คงจะมีเพียงสองปรมาจารย์ที่ทราบกันดีอยู่แล้ว หลงเฉินยืนแน่นิ่งอยู่บนสนามทั่วทั้งร่างกายถูกเปลวเพลิงสีเหลืองเข้มห่อหุ้มเอาไว้ เส้นผมพลิ้วไหวไปตามสายลม ดวงตาสะท้อนดวงดาราออกมา หลงเฉินในตอนนี้คล้ายกับถูกเทพเจ้าองค์หนึ่งสวมทับร่างอยู่อย่างไรอย่างนั้น ความล้ำลึกเช่นนี้ยากที่จะพรรณนาออกมาเป็นคำพูดได้ ข้ามาแล้ว จบตอน